ว่างหน่อย
อีแล้วพี่
ก็หมวกเพชรอีกแล้ว
ขอโทษ
ด่ากันแรงโคตร
ปั๊ม3 ปีตายอีก กูลื้อดิเด็กเหี้ย
เดี๋ยวกูปีนไอ้ที่ เดี๋ยวกูคอยโดด
เป็นขนาดไหนแต่
เจอปาดไปดิงงยิงแล้ววาร์ป
ตายเถอะ
ไม่ไหวแล้วเฮียตีกดก็ติดตีแล้วก็ติดตี
ไม่วาร์ปที่อะไรอ่ะ
เอ้า
ไปหมด
ก็มันเหลือใคร
ว่าเหลือทำไมกูยิงมันตายวะ
แล้วพี่ผมเปิดละ
บ้านนู้นเหรอ
อะไรฝั่งนู้น มันอยู่พุ่มข้างถนนตรงเกิดเลยพี่
พี่ตายสามตายสาม
เดี๋ยวผมไปแป๊บนึง ตายปะ
ฟังเสียงหัวเราะ จับ พี่ว่าพี่จะตัดอยู่คลิปเนี่ย
เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่
หัวไอเนยแม่งหัวเราะโคตรอร่อยอะ
Hello my friend
ตาย
ตายมึงอะแก้วขับเพื่อนจะบอกให้มึงอะ เปิดไมค์หมดอะกูอะลั่นด้วย พอปืนดีแค่ป้างจะเล่นวาว โดนวาวทุกลัก ต้องรอจากฟ้าแต่จากเอามา
ตายคือเห็นเลย
ผมยังไม่ติดเลยอ่ะ
พี่เทนไหนเฮียนี่แล้วผู้หญิงสีขาว
ใช่
เดี๋ยวไปดูแรงสูงหน่อยนะกู88แล้วมา88แล้ว
80แล้วเหรอผม70เลย
เฮ้ย40 40 40เอง
เล่นที่หลังเพื่อนนะครับมาเล่นแบบนี้ครับเนาะ
ผมก็เล่นพอพี่ครับ
เอาดีกว่าไป1,000ก่อนดีกว่าเอา
พี่ก็เก่ง
อ้วกอ่ะ พันหนึ่งอ้วก
เราเสียพัน
ไม่ไหว เซิร์ฟจะดีให้ผมเนี่ย
เอาเฮียเซิร์ฟไม่ดีป่ะเนี่ย
จะได้ถ่ายไหมครับ
เคยมีคนหนึ่งที่ มาเข้าที่มาใหม่ๆพูดน้อยแต่ในร้อยไม่คุยกับใครยิงซ้ายพูดซ้าย
มาเลยมาเลย
ซ้ายบอกซ้าย
แล้ว ไปเล่นต่อ
ไปมันอยู่ไหนพี่
ยิงไว้ดิ
มาแล้ว
อะไรนะพี่
เป็นไปยิงอ่ะ
เอ้ยเย่
สัตว์ลีเถอะขอร้อง
เหี้ย ต้องวางไปซื้อทองมั้ยเนี่ย
โอ้ยกูเล่นยังไง
โอ้โหไอ้เหี้ยวาร์ปจนกูยิงไม่ได้เลยอ่ะ
เอาพี่
วาร์ปเหี้ยอะไรขนาดนั้นครับ
ใช่มันวาร์ปไม่โดนเลยพี่ผมก็ยิงไม่โดน
อะไรวะ
ตายตรงนี้
หากับตัวเองเลยอ่ะ
ตาย
เธอไม่ดีจัด
ดึงใจมัน
ยังไม่ทันได้นี่เลยแค่ระเบิดก็จะหมดบ้านแล้วน่ะ
ตายฮะไม่โดนรอบอีกนะ
เล่นนอกบ้านหน่อย จะล้มอีกแล้วจะล้มอีก
โดนล่มที่เอ็น
ขึ้นทางนี้ไม่ได้
โอเคครับ
บอสผมเริ่มความพยายาม
แต่พี่แต่ลูกแต่
ห้องส่งพี่ว่าน่าจะห้องนี้ว่ะเลย ว่าห้องนี้ไหม
โอ้
จัดเลยครับว่าจัดเลยครับ
ของพี่เลย
หมดเลย
ใต้บันไดใต้บันได
พี่หมดแล้วหมดแล้ว
แต่
มีคนเราล็อกห้องทงแล้วโค้งข้างนอกด้วย